ครับผมสวัสดีครับผมแอร์จากช่อง Airr backpacker ครับผมวันนี้ก็ ผมมีแขกรับเชิญพิเศษนะผมเขามาหาผมนะฮะวันนี้
ใช่ครับผม
ยินดีต้อนรับพานหมีนะผม
สวัสดีครับผมพานหมีหนีเข้าป่านะฮะวันนี้ก็หนีเข้าป่าหาหน่อไม้นะฮะ
ครับผม วันนี้สองสหายเรามาหาหน่อไม้นะครับผมหาอยู่หากินเนาะ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะไป เที่ยวงานเนาะ
ใช่
ไปเที่ยวงานเป็นงานประจำอำเภอนะครับเป็นงานประจำอำเภอเต่างอยแล้วเป็นงานไหลเรือไฟนะผมก็จะมีขบวนแห่เรือไฟสวยงามเนาะที่เป็นเรือบกเนาะแล้วก็จะเป็นเรือไฟที่ จะเป็นแบบโบราณผมก็คือเขาจะทำเป็นโครงเหล็กแล้วก็จะ ติดโคมไฟบนเรือเป็นรูปนะผมก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ดูเนาะแต่ว่าวันนี้เนี่ยช่วงเช้านะครับเราก็มาหาอยู่หากินก่อนเนาะพานหมีก็จะมาเที่ยวงานนะฮะแต่ว่า
อ๋อ ใช่ฮะ
เพื่อไม่ให้เสียเที่ยวพานหมีบอก <laughs> ก็เลย ช่วงเช้าเนี่ยเราว่างแล้วก็มาหาหน่อไม้ก่อนหาอยู่หากินทุกวันนะผมก่อนที่จะ
ไม่ความหมายนะผมอยากเอาหน่อไม้นะไปขาย <laughs> ในงานนะ
<laughs> พานหมีจะเอาหน่อไม้ไปขายในงานผม นี่วันนี้ก็ เช่นเคยนะเรามาหาหน่อไม้ผมก็กระสอบคนละกระสอบนะฮะวันนี้ก็คุณคิดว่าจะเอาเยอะเท่าไหร่
เต็มกระสอบ
เตรียมกระสอบเนาะ เดี๋ยววันนี้ก็ลุ้นกันว่าเราจะได้เยอะแค่ไหนวันนี้พานหมีลงทุนมาหาผมถึงที่บ้านเลยผมก็พาพานหมีมา หาหน่อไม้เนาะวันนี้ผมเป็นเจ้าภาพนะไปเดี๋ยวลุ้นกันครับว่าวันนี้เราจะได้เยอะขนาดไหนไปลุ้นกันครับผม เดี๋ยวแยกกันหาผมเดี๋ยวให้พานหมีเขาจัดการแถวๆนี้นะ <laughs> ไป โอ้โหนี่โอ้พานหมีเอาแต่หน่อเล็กนะ ผมเอาหน่อใหญ่ดีกว่านะผม
ได้ผมไม่เกี่ยงนะ ผมเอาหมดนะ
เอาไปขายในงานเนาะ
ไป ในงานเลย จากบ้านผมมาก็ประมาณ 30เกือบ35 โลนะครับ
โอ้โหนี่ครับมีหลายหน่อเลยนะ บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะครับครึ้มๆนะโอ้ กอหนึ่งคุ้มๆครับวันนี้ผมเป้าหมายแค่หนึ่งกระสอบนะผมไม่เอาเยอะนะวันนี้ โอ้โหนี่ฮะ นี่ หน่อไม้สวยๆเนาะวันนี้ก็ ต้อนรับพานหมีนะครับอย่างที่บอกเนาะพานหมีเดินทางมา จากนครพนมเนาะมาหาผมที่สกลนครฮะวันนี้ก็พาพานหมีมาหาหน่อไม้เนาะ หลังจากที่หลายๆคนก็เห็นว่าพานหมีพาผมไปเนาะ <laughs> วันนี้ก็ผม เป็นเจ้าภาพนะผมพาพานหมีมาหาหน่อไม้แถวบ้านผมนะมานี่ครับผมก็จะเอาใส่กระสอบนะวันนี้เป้าหมายแค่หนึ่งกระสอบนะครับไม่ได้เอาเยอะนะครับ นี่ ก็หลังจากที่เราหาหน่อไม้นะผมหาหน่อไม้ก็เดี๋ยวเราจะไป standby ครับผม รอที่จะไปดูงานนะครับผมดูงานประจำอำเภอเนาะเป็นงานประจำปีนะครับ ที่อำเภอเต่างอยนะผม มา เดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ นี่ผมหน่อไม้ได้เยอะมากครับ มีหลายหน่อนะเดี๋ยวอันนี้เอาไว้ให้พานหมีนะผม
ปืนไก่ยุสบอล
ฮะ
ปืนไก่ยุ
ไม่ไกลครับไม่ไกล
โอ้
ก็คือหน่อไม้มันจะมีฝั่งนี้ฝั่งที่เราหาแล้วก็ฝั่งนั้นเป็นคนละฝั่งทางเนาะ
แหนงน้อยนี่มันกินได้อยู่บนแหนงน้อยแบบนี้
กินได้ครับกินได้
เจ้าเอาอยู่แหนงน้อยยัง
เอาหมด ไป เดี๋ยวผมมาหาทางนี้ครับผม นี่นะครับผม หน่อไม้มีเยอะมากนะครับ ไป ก็หลังจากที่พานหมีเขาหาแต่หน่อไม้รวกเนาะวันนี้เขามาหาหน่อไม้ได้นะผม หน่อไม้ทางนี้มันหาง่ายนะครับ คือมาหายังไงก็ได้นะครับผม เพราะมันมีเยอะนะครับ จึ๊บ วันนี้หน่ออาจจะเล็กเลยเนาะนะครับผม ไป เดี๋ยวหาอีกนะครับผมนี่ ที่เห็นเสียงน้ำนั่นก็คือฝั่งนั้นนะครับมันมีธารน้ำไหลเนาะ หลายๆคนที่เคยดูคลิปผมก็น่าจะเห็นบ่อยนะครับ ฝั่งนั้นนะ ไปเดี๋ยวทะลุออกฝั่งนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมสภาพอากาศเนาะ หลังจากที่แดดไปไม่กี่วันครับตอนนี้มืดครึ้มแล้วพายุเข้านะครับช่วงนี้ นี่ น้ำในลำธารก็ตอนนี้เป็นสีขุ่นๆนะผม น้ำสีนี้ต้องระวังครับ ในเรื่องของน้ำป่านะ ไปเดี๋ยววันนี้หาหน่อไม้เรื่อยๆครับผม วันนี้ผมเอาไม่เยอะนะครับขอแค่กระสอบเดียวนะ นี่วันนี้ก็ พานหมีมาไกลนะผมก็ อยากให้พานหมีได้เยอะๆมากกว่านะครับ นี่ครับผมดูกระแสน้ำเนาะ โว้โว้โว้ นะครับ วันนี้อาจจะมืดๆนะเนาะเพราะว่าสภาพอากาศอย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะมันค่อนข้างจะมืดครึ้มนะครับ นะ จึ๊บ นี่ครับหน่อจะเล็กๆหน่อยครับช่วงนี้ ผมคิดว่าน่าจะ ชวนพานหมีไปหาอีกฝั่งเนาะ ก็คือคนละฝั่งถนนนะครับที่เป็นฝั่งนั้นนะ หน่อมันน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้รู้สึกว่าชาวบ้านเขาจะมาหาบ่อยนะฝั่งนี้ มันก็เลยมีแต่หน่อเล็กๆนะครับโอ้โห เนี่ย ก็เดี๋ยวจะชวนพานหมีไปฝั่งนั้นนะครับฝั่งนั้นเนี่ย เท่าที่ผมเคยไปนะหน่อมัน มีแต่หน่อสวยๆนะผม ไป เดี๋ยววันนี้เราทำเวลาครับ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวไป ดูงานต่อเนาะเป็นงานที่1 ปีมี1 ครั้งนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูด้วยเนาะในงานนะครับผม <laughs> ไปเดี๋ยวเรามาหาฝั่งใหม่นะครับฝั่งนั้นรู้สึกว่า ชาวบ้านจะเอาหมดแล้วนะ มา
เหมือนโซ่เลยนี่บ้านผมเรียกว่าโซ่นะ
คืออะไร
แก่กระสอบบันข้ามหนทางนี่นะ
<laughs> ไปเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ดีกว่านะครับฝั่งนี้ผมรู้สึกว่าเท่าที่ผมเคยมาหาเนาะ มันมีเยอะนะผม นี่นะมันก็จะได้ ปีนๆหน่อยครับผม อ่ะ คุณหาเลยฮะผมเจอแล้วฮะ <laughs> โอ้
โอ้
นี่
โอ้สุดยอด
อ่ะ มาดูก่อนเนี่ยครับผม
โอ้โหอันนี้เราต้องปีนนี่
นี่นะครับผมหักเลยนะ
โหด โหดเกิน
ฝั่งนี้มันเยอะนะผม โอ้โห นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะหักเอาหน้านี้หักเอา
ผมนี่เดินขึ้นมาแล้วผมก็เหนื่อยแล้วนะนี่
โอ้ยแค่นี้เอง คุณพาผมไปเหนื่อยกว่านี้อีก
เอาบอกอันนั้นผมพาไปเชือดนะนี่
จัดครับผม มาเดี๋ยวแยกกันหาผมพานหมีเข้าไปฝั่งนั้นนะ ผมก็จะมาฝั่งนี้นะผม โอ้โห เหมือนพานหมีจะหมานนะผม หน่อไม้มีอยู่แล้วครับมีเยอะด้วยนะแต่ว่าช่วงนี้ มันอาจจะเดินลำบากเลยเนาะเพราะว่ามัน เปียกนะผมพื้นมันเปียกมันลื่นนะฝนเพิ่งตกนะครับ วันนี้ก็ไม่แข่งกันแล้วกันเนาะ <laughs> เป้าหมายเราคนละกระสอบนะครับ จริงๆถ้าเอาไปขายในงานน่าจะได้ขายนะครับเนี่ย ขอให้ได้ค่าน้ำมันรถเนาะ10-20 บาทก็ยังดีนะฮะ หน่อเล็กนะครับ ไปด้านบนยังมีอีกเยอะนะผม โอ้โหนี่ครับผม นี่นะ มันมานะผมหน่อสวยๆนะ วันนี้เราก็มา2คนนะผม <laughs> เรามากัน2สหายสายชีวิตรันทดนะผม <laughs> ไม่ค่อยได้ทำคลิปอย่างอื่นนะช่วงนี้มีแต่คลิปหาอยู่หากินอย่างเดียวนะครับ ไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปนะ ไป เดี๋ยวผมจะเดินไปฝั่งนั้นเนี่ยครับผมจริงๆฝั่งนั้นโอ้เท่าที่ผมมองไปนี่มีเยอะนะ ส่วนพานหมีเขายังอยู่ข้างหลังครับเขายังเอาหน่อเล็กๆนะไป เดี๋ยวผมไปฝั่งนี้ดีกว่านะครับผมไป อ๋อ นี่ สวยๆนะครับผม นี่หาแป๊บเดียวนะครับ นี่หักเอาแค่ส่วนปลายนะผมส่วนนี้ไม่เอานะ โนนครับพานหมีแล้วนะ เป็นไงพานหมีมานวะ
โอ้หมานมากเลยครับผม
นี่ครับหักกันสนุกนะทีนี้
โอ้มาเยอะจัดนะฮะ โอ้ คือแบบไม่ต้องขับรถไกล จอดรถปุ๊บ
<laughs> นี่ครับ
หาเลย
ที่นี่คือจอดรถลงมาแล้วก็หาเอาเลยครับหน่อไม้มันมีเยอะมากผมเพราะว่า
บ้านผมนี่ก็คือต้องปีนชันขึ้นไปประมาณ
ใช่ไหม
ประมาณ1 กิโล
ทางบ้านคุณมันหาลำบากเกิน <laughs> ทางบ้านพานหมีต้อง ปีนเขาขึ้นไปไกลนะผม นี่แต่ว่าทางนี้เนี่ย ปีนไม่ไกลนะ ปีนขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับนี่หน่อไม้เต็มเลยนะ นี่ครับตรงนี้คือวันก่อนผมก็มาเอานะผมมาเอาแป๊บเดียวนะครับ2กระสอบนะ นี่แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอาเยอะนะครับเอาแค่กระสอบเดียวก็พอนะ นี่ครับผม นี่ครับผม หน่อสวยๆฮะ นี่2หน่อนะ นี่ครับผม อันนี้คือหน่อไม้ข้างทางนะ ใครอยากได้ก็มาหาเลยนะผม โว้หน่อนี้หน่อใหญ่นะฮะ นี่ผม มีตัวด้วงเจาะตรงฐานนะไม่รู้ว่ามันกินขึ้นถึงข้างในนี่หรือเปล่านะผมแต่ว่าจะเก็บไปก่อนนะครับนี่หน่อมันสวยดีนะ ไป อ่อนมากฮะ ชุบโอ้ นี่ครับผม สวยๆนะครับ วันนี้ก็ เหมือนฝนจะตกเลยนะตอนนี้มันมืดครึ้มมานะผมกับพานหมีก็ต้อง รีบเก็บหน่อไม้นะผม รีบเก็บหน่อไม้แล้วก็ ต้องรีบเตรียมตัวเนาะเพื่อจะไปถ่าย งานไหลเรือไฟต่อนะผมนี่ ไปด้านหน้ามีอีกหน่อหนึ่งนะครับ ชุบ นะ หน่อยาวฮะ สวยๆนะผม โน่น ด้านหน้ามีอีกสองผมไป เดี๋ยวเขาไปเอาฮะ นี่ผม สองหน่อสวยๆนะครับ นี่ครับผม นี่อันนี้คือหน่อไม้ไร่นะครับหน่อไม้ไร่จะสังเกตว่ามันจะมีขนนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ คือขนตัวนี้โดนเวลาที่มันโดนตัวเราเนาะมันคันนะผม เห็นไหม เวลาที่หาหน่อไม้ไร่เสร็จเนาะกลับไปต้องรีบอาบน้ำผมไม่อาบไม่ได้นะเพราะมันคันมากนะครับ โอเคแล้วใส่กระสอบครับผม เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไป เดินหักมาแล้วค่อยเอามาใส่กระสอบนะครับ โอ้มีหนอนหนังดินนะผม นะ ขาวๆอ่อนๆนะครับผม นี่ยังมีอันนี้อีกนะครับแต่ว่ามันยังเล็กไปนะผมยังไม่เอานะครับ ตอนนี้ได้เกิดอุปสรรคขึ้นนะครับผม ตอนนี้ฝนตกนะครับ โอ้โห นี่นะ การมาหาอยู่หากินครับก็เราคาดเดาสภาพอากาศไม่ได้เนาะเมื่อวานเนี่ยผมก็ไปขึ้นเขาคนเดียวเนาะ แล้วก็ <laughs> ต้องตากฝนครับเป็นชั่วโมงนะเมื่อวาน นี่วันนี้ก็ ตากฝนอีกแล้วนะครับก็หวังว่ามันคงจะไม่ตกหนักเนาะ <sighs> หน่อไม้ยังไม่เต็มกระสอบเลยนะ <laughs> เดี๋ยวต้องหาหน่อไม้เพิ่มนะผมนี่พรานหมีไม่รู้ถึงไหนนะครับเขาน่าจะอยู่ด้านล่างนะผม อยู่ด้านล่างโน่นนะผมไต่ขึ้นมาก่อนนะครับ จริงๆหน่อไม้มีเยอะมากนะผม ที่ผมเอาไปครั้งก่อนๆก็ ผมเอาไปต้มเนาะต้มแล้วก็เอาไปแพ็คแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้นะผมแช่ฟรีซไว้เนาะ <laughs> พรานหมีเรียกนะผมไปโอเคเดี๋ยวไปหาพรานหมีดีกว่านะครับ อันนี้หน่อยาวนะผม โอ้ไม่น่าหักเลยมันมีด้วงเจาะนะครับ เดี๋ยวค่อยหักครึ่งเอานะครับผม นี่ครับผม เหมือนกับว่าจุดนี้ชาวบ้านเขาไม่มาหานะครับ หน่อไม้ก็เลยยาวละ ไป โอ้ฝนตกหนักแล้ว มาดูหน่อที่มันอยู่บนทางน้ำนะผม นี่นะ เดี๋ยวเคาะมดออกก่อนนะครับ แล้วก็หน่อนี้นะหน่อยาวนะผม นี่ตรงนี้เป็นทางน้ำนะครับ โอ้โหนี่ครับผม เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับให้มดมันออกนะเพราะว่ามดมันเยอะมากนะครับ พรานหมีน่าจะอยู่ด้านล่างนะ <laughs> ผมได้ยินเสียงครับว่าฝนตกฝนตกนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปหาพรานหมีดีกว่าไม่รู้กลับไปที่รถหรือยังนะครับ ฝนยังตกไม่หนักเท่าไหร่ครับผม ผมก็จะเก็บหน่อไม้ต่อนะครับ นะ โน่นด้านหน้ายังมีเยอะนะผม ไม่รู้พรานหมีอยู่ไหนนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยไปเจอกันที่รถแล้วกันเนาะ โอ้โห เก็บกันไม่หวานไม่ไหวแล้วฮะหน่อไม้เยอะจริงครับผม ก็มาครับผมเดี๋ยวมาดูกอนี้นะว่าจะได้เยอะแค่ไหนนะครับ <laughs> กอนี้มีเยอะมากนะผม ทั้งหน่อสั้นหน่อยาวนะครับ
ผมแบกกลับไม่ไหวแล้วนะเนี่ยเยอะแยะเนี่ย
เป็นไงพานหมี
ผมแบกกลับไม่ไหวแล้วนั่น
โอ้พานหมีอยู่ด้านหน้าแล้วผม <laughs> เป็นไงผมบอกแล้วหน่อไม้มันเยอะ
เยอะเกิน
รอบหน้าคุณต้องเอารถกระบะมาขนเอา
เยอะจนผมแบกกลับไม่ไหว
นี่ล่าสุดพานหมีบ่นนะผม หน่อไม้เยอะจนแบกไม่ไหวนะครับ นี่ครับผม หน่อไม้เยอะมากนะ นี่ถ้าเกิดว่าจะหาไปกินเอาไปแกงแค่หม้อเดียวนะครับ ผมบอกเลยว่า บริเวณนี้นะหาไม่เกิน3 นาที เหลือกินนะผม โอ้ นี่ โอ้วันนี้ เริ่มหนักนะครับนี่ ไปเดี๋ยวไปหาต่อฮะให้มันเต็มกระสอบนะ โน่นครับผม พรานหมีเขาอยู่ด้านหน้านะ ผม ได้ยินแต่เสียงนะผม <laughs>
พอดีว่า
เป็นไงฮะ โอ้
สุดยอดจริงๆเลยฮะหาไม่ถึง5 นาทีนะนี่
<laughs> ผมบอกแล้วหน่อไม้มันเยอะนะผม โอ้
เยอะเกิน
รอบหน้าคุณต้องเอารถกระบะมาเอา
เดี๋ยวหาเงินซื้อรถกระบะ
เดี๋ยวก่อนซื้อรถกระบะคุณส่งงวดรถมอเตอร์ไซค์คุณให้มันหมดก่อน
ใช่ รถมอเตอร์ไซค์ก็ จำจี้อยู่นี่ โอ้เกิน
โน่นฮะพานหมี หมานเหมือนกันนะผม
ยอมแล้วผมยอมแล้ว
<laughs> วันนี้ ไม่มีใครน้อยหน้าใครฮะวันนี้
หนัก
โอ้โห
ผมยอมแล้วหนัก
นี่ผมตอนนี้ผมมาทันพานหมีละนี่หน่อไม้พานหมีก็ได้เยอะนะวันนี้ไม่มีใครน้อยหน้าใครนะนี่หน่อไม้เยอะมากนะผม
ไม่ ผมคงไม่ได้ยกนะฮะเพราะว่ายกมือเดียวไม่ไหว
มันหนักนะ นี่ ก็คือแถบนี้หน่อไม้เยอะมากเนาะเราหาอันนี้คือหาไม่นานนะครับก็เนี่ยได้พอกินแล้ววันนี้เราคิดว่าเราพอแล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือฝนตกลงมาแล้วมันเริ่มที่จะตกหนักเรื่อยๆครับผมเราก็ต้อง รีบออกจากตรงนี้เนาะ
ใช่ครับผม
นะครับตอนนี้เริ่มคันแล้ว นี่ ก็อย่าลืมเนาะก็อย่าลืมฝากกดติดตามพานหมีนะครับแล้วก็
ใช่ฮะ
ถ้าเกิดว่าไม่เป็นการรบกวนเนาะก็ฝากดูโฆษณาให้กับเราทั้งสองช่องด้วยเนาะเพราะว่าการที่รายได้มันจะเกิดเนาะ
อ่า
มันก็มาจากที่พี่ๆดูโฆษณาให้นะครับก็ถ้าเกิดว่าอยากดูคลิปเราบ่อยๆเนาะก็ช่วยสนับสนุนโดยการดูโฆษณาให้เราด้วยนะผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ผมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่พี่นะเนาะเดี๋ยวเราเจอกันสองคนเราอีกนะครับผมโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ใช่ฮะ
โอ้
โบไว้โบไว้
หมานทุกรอบ
มันตกสามคนนี้ประมาณ ฮะ